ไม่รู้ไปทางไหน <laughs> เข้าป่าแล้วครับพี่น้อง มีทางไปอยู่ ไม่เคยมาเส้นนี้ ทะลุไหนวะเนี่ย อ้าวซอยตันนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ ต้นไม้ล้มอีกโอ้โห สวยเลย ต้องยกข้ามนะครับ อือหือ ทางดีมาคนเดียวด้วยผม เข้าป่าคนเดียวด้วย อ้าวยกก็ยกวะ มีทางไปอยู่แล้วละ ต้นไม้ล้มพาด ไม่ยกก็รอดแล้วโอ้โหไปย่านาง ยอดเลยอะ เจ็บใบย่านางไปด้วยนะมั้งเนี่ย <laughs> แกงใส่อะไรดีเนาะ แกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวยกรถข้ามดีกว่า ทำลายทำลายนี่ ทำลาย <laughs> ทำลายเลยครับ ได้แล้วครับ ต่อ ไปทะลุไหนวะเนี่ย หนองมะปิง สันเขื่อนนะครับรอบๆสันเขื่อน วิ่งเส้นล่างครับเข้าป่า โอ้ไม้ขี้เหล็กก็มีไหม ไม่ใช่ โอ้โห เข้าป่าดูนกรวม ธรรมชาตินะครับสดชื่นตอนเช้า บรรยากาศดีมากครับตอนเช้า มาสำรวจเส้นทางก่อนครับตอนเย็นจะมาวิ่งสันเขื่อน หนองปลาไหล เข้าป่า ชุบ นี่วิวสันเขื่อนนะครับ จะอยู่ด้านบน ไอ้เส้นวิ่ง อยู่ด้านบนนะครับอันนี้คือผมเลาะป่ามา ด้านล่างเส้นด้านล่างครับเข้าป่า มันมีทาง ปั่นจักรยานหรือทาง รถอยู่ครับแต่มัน ไม่เคยเที่ยว คือมันเลาะเลาะเลาะ เลาะสันเขื่อนมาครับเข้าป่า ชอบแบบนี้ครับเข้าป่า ไปต่อครับ ยังไม่สุดครับ ไปเรื่อยๆครับ มันจะมีทางออกตรง สี่แยกพวงมาลัยครับ เนี่ย อืม หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ <laughs> แต่มีทางเนอะ ไปให้สุดครับ มีทางผมก็ไปครับ โอ้เจอวัดอะไรไม่รู้นะครับหนองมะปิงหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่เจอยังไม่ออกถนนใหญ่ เลาะเลาะเลาะไป เนี่ยข้างๆนี่เป็นถนน ถนนสายหลัก หนองมะปิง วิ่งเข้าแยกพวงมาลัยสี่แยกพวงมาลัยครับ นี่ผมก็จะเลาะป่า เรียบเรียบทาง ผมว่าน่าจะเป็นทะลุเนาะแยกพวงมาลัยแน่เลย ชอบ แมงอะไรวะเนี่ย อ๋อดูชมธรรมชาติครับ เขียวขจีเลย หญ้าเยอะมากครับ ผมไม่เคยมาครับเส้นเนี้ย เพิ่งมาครับครั้งแรกนะมาเลาะเลาะเลาะดูเส้นทางก่อน ผมว่ามันก็โอเคครับ มัน ได้บรรยากาศดี วิ่งเบียดไม่ชอบครับวิ่งเข้าป่าอย่างเดียวครับ อ๋อมา มันจะลอดสันเขื่อนมาด้วยครับเนี่ย รถครับมารถ มันจะมีถนน ปั่นแถวบ้านครับปั่นแถวบ้านนะ ไม่ไกลบ้าน วันหยุดชิวๆเอากำลังหน่อย วันละนิดจิตแจ่มใส ได้เหงื่อได้กำลัง มีทางเข้าป่าไปเนี่ย ที่สุดแล้วเข้าไปอีกได้เลย โอ้ ผมไม่เคยมานะครับเนี่ยมาครั้งแรก เข้าป่าเลยครับ <laughs> แต่ว่าผมจะ ปั่นข้างบน นี่ผมล้อลงข้างล่างดูก่อน ไม่เคยปั่นนาที เข้าป่า เนี่ย มันร้อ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 น อืม ทางปิดหมดแล้วมั้งเนี่ย จักรยานเข้า ลุย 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 สำรวจเส้นทางครับ มีทางผมก็ไปได้ครับ ใจผมถึงครับ อุ้ย โอ้โห เกือบแล้วครับพี่น้อง ต้นไม้ล้มอีกแล้ว ผมจะไปได้ไหมเนี่ย อือหือ ดูทางครับ โทรศัพท์ก็จะร่วง ไป ไม้ ต้นไม้แม่งล้มพลาดเลย ผมขออนุญาตครับ ครับแป๊บหนึ่ง โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ทางเข้าป่าเลยครับ สำหรับ ชอบปั่นแบบเข้าป่าครับ มาลองได้ครับ ได้บรรยากาศ ไม่ป่ามากนะครับแต่ คือทางมันมีอยู่แต่ไม่มีใครมาปั่นมาวิ่งมาปั่นนะ <laughs> จนไทยอะครับ ดูดิ ป่าไม้ไม้ไผ่เนี่ย หน่อไม้ไหมเนาะนี่ หาสับหน่อไม้ <laughs> ข้างทาง มีทางไปอยู่นะครับ ผมสายบูอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว <laughs> ไปได้หมดครับขอให้มีทาง เลาะเลาะมาเนี่ยครับ เห็ดหรือเปล่าเนาะ สำรวจกัน ป่าเยอะอยู่ เห็ดน่าจะมี โอ้ซูมเลยนะ แล้วหนึ่งก็หนึ่งผมจับกล้องก่อน มันซูมมาเนี่ย อืม มันเป็นป่า เหมาะสำหรับหาเห็ดด้วยนะครับเนี่ย <laughs> เข้าป่าหาเห็ด ดีไหมเนาะ ไม่ดีหรอกเดี๋ยวเขาเจ็บ เขาจับเอา <laughs> ยังมีทางไปอีกครับ ยังไม่สุดนะเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะมาวิ่งแหละครับ <laughs> ไปที่มามีเพื่อนวิ่ง ปั่นเลยครับ ปั่นเข้าป่า <laughs> ถ้ามีเพื่อนมามาปั่นด้วยนี่ ได้ฟิลแล้วครับเนี่ย ผจญภัย วันหยุด ขอแค่ให้เข้าป่า หาความสุขหา ธรรมชาติบำบัด เราครับ มันจะเฉียวๆหน่อย ไม่รู้ว่า มาถูกทางหรือเปล่า ผมเข้ามาแล้วได้ยินเขาตัด ตัดหญ้าข้างทางครับ ตัดหญ้า พี่เขาตัดหญ้า ขอบ สันเขื่อนนะครับ ไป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 